สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายตอนที่ 267 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารเนาะสำหรับคนที่ต้องการโดเนทก็สามารถสนับสนุนโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่หน้าจอเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยโดยมีราคาเริ่มต้นแค่เดือนละ 20 บาท โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เปิดเหตุการณ์มาที่โรงเตี๊ยมเดิมนะครับ บัดนี้สือวูหยานั้นก็ได้พูดกับหมิงซื่ออิน ตั้งแต่ที่ท่านรู้ว่าพลังวรยุทธ์ของข้าถูกปิดผนึกเอาไว้ ศิษย์พี่ท่านคิดจริงๆหรือว่าข้านะจะเป็นคนอ่อนแอไร้ค่า หมายความว่ายังไง เท่านั้นแหละครับ บัดนี้หมอกควันก็ได้เริ่มปกคลุมเมืองหนาขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนั้นบริเวณใกล้เคียงมีเหล่าฝึกยุทธจำนวนหนึ่งนะครับกำลังบินลอยร่องขึ้นไปบนฝาหมิงซื่ออินเห็นแบบนั้นก็รู้สึกสับสน ทำไมเมืองทางตอนเหนือถึงได้สับสนวุ่นวายในเวลานี้กันล่ะ มีเย่ฉีชิงนะครับ มือขวาคนสนิทของในส่วนสือวูหยาก็ได้พูดขึ้น ท่านหมิงซื่ออินข้าจะบอกความจริงให้ท่านทราบ ในตอนนี้นะเมืองทางตอนเหนือมีคนของเราอยู่กว่า 3,000 คนด้วยกัน สีหน้าของหมิงซื่ออินยังคงสงบนะครับ เขาพูดออกมาอย่างไม่พอใจแทน เหอ เจ้ากำลังพยายามข่มขู่ข้าอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกนั้นน่ะมันก็แค่ปลาซิวปลาสร้อยเท่านั้น ศิษย์น้องเจ็ด มาฟังกันดีกว่าว่าเจ้าจะเล่าเรื่องราวของเจ้าได้น่าอัศจรรย์แค่ไหน สือวูหยาได้พูดขึ้น เชิญทางนี้ศิษย์พี่ เขาได้ทำท่าเชื้อเชิญ ทั้งคู่ได้เดินขึ้นไปบนร้านอาหารอีกครั้ง ทั้งคู่นะครับ ที่กำลังเดินบัดนี้ก็ได้มีผู้ฝึกยุทธชุดเทานั้นสองคนที่ไม่ละสายตาและไม่ยอมปล่อยให้1ใน5หนูขโมยนะครับ อย่างลู่ฉิวปิงนั้นหนีไปได้ ร้านอาหารเดิมนะครับ ที่เคยถูกทิ้งร้าง ทั้งสองคนได้นั่งคนละฝั่งโต๊ะ พูดมาซะ หมิงซื่ออินได้กล่าวออกมาอย่างไม่แยแส สือวูหยาได้โบกมือ ในตอนนั้นเองนะครับ สาวกของเขาก็ได้เสิร์ฟน้ำชา สือวูหยาได้พูดขึ้น อันที่จริงข้ารู้ดีว่าท่านจะมาที่นี่ศิษย์พี่ แต่ถึงแบบนั้นข้าก็ยังคงเลือกที่จะมา ท่านรู้ไหมว่าทำไม ข้าไม่ใช่พยาธิที่อยู่ในตัวเจ้า แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะ หมิงซื่ออินกล่าว เมืองทางตอนเหนือในตอนนี้ตกอยู่ในความวุ่นวาย แม่ทัพช้างผู้ประจำอยู่ที่นี่คงจะต้องซวยแน่ๆ สือวูหยาได้กล่าวขึ้น หมิงซื่ออินได้ฟังแบบนั้นก็ได้พูดต่อ เฮ้ เจ้ากำลังพยายามทำอะไรกันแน่ ศิษย์พี่ ถ้าหากท่านอยากรู้ข้าจะบอกท่านเอง แต่ท่านนะช่วยปล่อยตัวข้าไปได้ไหมล่ะ โอหัง เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงกล้าจะต่อรองกับข้าวันนี้ ท่านพี่ ท่านอาจจะไม่เชื่อ แต่ข้ามาที่เมืองทางตอนเหนือนี้ก็เพื่อช่วยท่านอาจารย์ สือวูหยาได้พูดขึ้น หมิงซื่ออินได้ยินแบบนั้นก็ได้กล่าวในทันทีเฮ้อข้าสงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เลือกเชื่อคำพูด ข้าสงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เลือกเชื่อคำพูดของเจ้าง่ายๆหมิงซื่ออินได้พูดประชดประชันนะครับ ในตอนนี้ม่านพลังของจินถิงซานน่ะกำลังอ่อนแรงศิษย์พี่สี่พวกสำนักฝ่ายธรรมะนะต่างก็จับจ้องที่จะคอยเล่นงานจินถิงซานอยู่แน่นอนจินถิงซานน่ะราวกับมันกำลังตกเป็นเหยื่อของพวกเขาสือวูหยาได้ยกแก้วชาก่อนที่จะจิบ คนของข้านะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งข้านะรู้ข่าวดี ข่าวอะไรกันหมิงซื่ออินกล่าวพระราชสำนักเตรียมพร้อมสำหรับการกวาดล้างจินถิงซานแล้วแม้ว่าสือวูหยาจะพูดออกมานะครับแต่สีหน้าของเขาก็ไม่ได้ไว้ติง จากสีหน้าที่แสดงออกไปสือวูหยาไม่สนใจเลยว่าหมิงซื่ออินจะเชื่อหรือไม่ตัวเขานั้นได้จิบชาต่อไปอย่างไร้อารมณ์หมิงซื่ออินที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้อจินถิงซานนะไม่ใช่สถานที่สำหรับการล้างแค้นไร้ประโยชน์จากเจ้าพวกนั้นหรอกนะมันไม่ใช่สถานที่ที่ใครนั้นจะเข้าย่างกลายไปได้ง่ายๆข้านั้นจะจัดการกับพวกมันทั้งหมดเองหมิงซื่ออินได้ตอบกลับสือวูหยาส่ายหัวก่อนที่จะพูดขึ้นเฮ้อข้ายอมรับว่าพลังของพวกท่านและท่านอาจารย์ยังคงล้ำลึกและแกร่งกล้าอยู่พวกท่านอาจจะรักษาจินถิงซานเอาไว้ได้ในครานี้ก็จริงแต่ศิษย์พี่ท่านคิดจริงๆหรือว่าท่านอาจารย์นั้นจะสามารถรักษาจินถิงซานให้คงอยู่ได้ตลอดไปนะศิษย์พี่เชื่อคำพูดข้าเถอะ ท่านนั้นรู้คำตอบอยู่ในใจดีไม่จำเป็นต้องหลอกตัวเองหรอกหมิงซื่ออินได้ยินยังคงนิ่งเงียบสือวูหยาพูดต่อนอกเหนือจากการ <coughs> ถูก10สุดยอดฝีมือเข้าโจมตีเหตุการณ์การตายของเฉินซู่ทำให้พระราชสำนักนั้น ออกมารับมือกับเหตุการณ์ทั้งหมด ในเรื่องของแม่น้ำสวรรค์10คนส่งรวมไปถึงเรื่องที่แท่นประลองดอกบัวมอลี เพียงคนเดียวยังสามารถสร้างปัญหามากมายกับจินถิงซานแล้วถ้าเป็นคนของพระราชวังทั้งหมดล่ะในตอนนี้นะจินถิงซานสะดุดตาเกินไปทุกๆฝ่ายต่างก็มีความขัดแย้งกับพระราชวัง ทุกๆฝ่ายที่มีความขัดแย้ง บวกรวมกับทางพระราชวังจะต้องรวมตัวกันเพื่อจัดการกวาดล้างจินถิงซานก่อนถ้าหากเป็นแบบนั้นต่อไปอีก5 ปีท่านคิดว่าจินถิงซานจะอยู่รอดได้อย่างนั้นเหรอไม่สิข้าคิดว่าแค่2 ปีก็คงไม่ไหวแล้วมั้งหมิงซื่ออินได้ตอบกลับอย่างไม่สบอารมณ์เฮ้อ พวกเรากำลังพูดถึงอนาคตกันอยู่เหรอหีอนาคตไม่ใช่สิพี่สือวูหยาส่ายหัว ถ้าหากเป็นคนอื่นข้าคงจะขี้เกียจเกินกว่าจะอธิบายไปแล้วแต่นี่เป็นถึงศิษย์พี่ของข้าเองข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดกับท่านตรงๆยิ่งไปกว่านั้นท่านก็เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมอยู่แล้วข้าจะไปหลอกลวงท่านได้ยังไงกันหมิงซื่ออินได้ยินแบบนั้นก็โต้กลับเจ้าเก็บคำเยินยอพวกนั้นเอาไว้ใช้กับคนอื่นเถอะสือวูหยาจิบชานะครับและ เขาก็ได้รินชาให้กับหมิงซื่ออิน ปัจจุบัน10สุดยอดสำนักฝ่ายธรรมะนะได้อ่อนกำลังลงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สำนักแห่งความบริสุทธิ์ได้หายไปแล้วสำนักเที่ยงธรรมเองก็แทบที่จะยืนหยัดอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ถ้าหากไม่ได้รับการช่วยเหลือของจางหยวนฉาน วิหารพุทธทั้งห้าเองก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของตัวเองเหนือสิ่งอื่นใด ไม่คิดว่าพวกนั้นจะกล้าเคลื่อนไหวในอนาคตอันใกล้นี้ อย่างไรก็ตามพระราชสำนักนะไม่เหมือนกับ10สำนักใหญ่ศิษย์พี่ท่านอาจจะต้องรู้แน่ว่าทำไมยุทธภพนั้นถึงสงบสุขได้อยู่ได้ถึงทุกวันนี้คำตอบนั้นชัดเจนมาก ถ้าหากพระราชวังนั้นด้อยไปกว่า10สำนักใหญ่ ป่านนี้10สำนักใหญ่นั้นคงจะควบคุมพระราชสำนักไปแล้ว ก็สรุปนะครับว่า ไอ้เมืองหลวง ไอ้พระราชวัง ไอ้พระราชสำนักอะไรเนี่ย มันก็มีขุมกำลังและมีอำนาจทัดเทียมกับ10สำนักใหญ่รวมกันนะครับ หรืออาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำไปเนาะ ทางพระราชสำนักนะ มีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ หมิงซื่ออินได้ถามออกมาอย่างสงสัย สือวูหยาได้พูดออกมาอย่างมั่นใจ ท่านรู้ไหมละว่าทำไม อะไรที่ทำให้หัวใจของมนุษย์นะขับเคลื่อนได้ หมิงซื่ออินส่ายหัว พลัง อำนาจ เงินตรา หญิงสาว วรยุทธ์ เคล็ดวิชา ชื่อเสียง สมบัติ และโลกนี้ เฮ้อ เจ้ามันก็แค่พวกที่ชอบดูแคลนคนอื่นและวัตถุนิยมเท่านั้น ไม่ใช่ ผู้คนไม่ใช่นักบุญ จะมีสักกี่คนกันที่ไม่ใช่นัก จะมีสักกี่คนกันที่ไม่ใช่พวกวัตถุนิยมได้ แต่หากเป็นศิษย์พี่เองก็ไม่ใช่ ทำไมศิษย์พี่ไม่มอบเคียวแห่งผืนพิภพที่มีให้กับข้าล่ะศิษย์พี่สี่ สือวูหยาพูดเสร็จก็ได้หัวเราะออกมาเบาๆก่อนจะพูดต่อ <laughs> ข้าน่ะก็แค่ล้อเล่นนะศิษย์พี่ กลับไปที่เรื่องของเรากันเถอะ พระราชสำนักนะสามารถหาของทุกอย่างได้ตามใจปรารถนา ดังนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขานั้นจะมียอดฝีมือจากทั่วทุกมุมโลกมามัดรวมกันอยู่ ศิษย์พี่อย่าลืมไปสละทหารองครักษ์ของจักรวรรดินะไม่เคยที่จะออกจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ไป แม้ว่าจะมีการก่อกบฏที่เมืองอันยางก็ตามที แต่ถึงแบบนั้นทหารองครักษ์เองก็ไม่เคยเคลื่อนไหว ที่จินถิงซานมีทั้งอาวุธระดับสวงสวรรค์มากมายหลายชิ้นรวมไปถึงเคล็ดวิชา อภิมหา เคล็ดวิชาอภิมหาโอพีหลายอย่าง ศิษย์สำนักใหญ่ยังไม่อาจที่จะเอาชนะจินถิงซานได้ เป็นธรรมดาที่หลายคนจะรู้สึกอิจฉาในสิ่งที่จินถิงซานมี หมิงซื่ออินได้ส่ายหัวก่อนจะตอบกลับ ในท้ายที่สุดแล้วเจ้าก็พยายามบอกว่าจินถิงซานในวันหนึ่งก็กำลังจะล่มสลายสินะ นี่นะเหรอวิธีที่เจ้าบอกว่าตัวเองกำลังช่วยจินถิงซานน่ะ มันเป็นวิธีของเจ้างั้นเหรอ ในเวลานี้นะครับหมอกควันได้ปกคลุมทางตอนเหนือ ได้ปกคลุมเมืองทางตอนเหนือในตอนนั้นเองมีเสียงฆ่าฟันดังสนั่นดังลั่นมากขึ้น สือวูหยาได้ลุกขึ้นก่อนจะมองไปที่หน้าต่าง นี่ถือเป็นการเสียสละที่ต้องทำ ถ้าหากแม่ทัพช้างผู้ประจำการที่นี่ได้ตายไป เมืองแห่งนี้ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายแน่ เหวยซูหยาในตอนนี้นั้น ได้นำทัพทั้งสามไปที่มณฑลเหลียง เมื่อถึงเวลาคับขันทหารองครักษ์จะต้องระดมพลเพื่อกวาดล้างความวุ่นวายแน่นอน เพราะแบบนี้ทางพระราชสำนักจึงไม่มีเวลาไปยุ่งกับจินถิงซานได้ ครั้งแรกอาจจะไม่ได้ผล ข้าก็จะทำครั้งที่สองถ้าหากครั้งสองไม่ได้ผลข้าก็จะทำต่อไปข้าจะทำต่อไปจนกว่าเห็นผล หมิงซื่ออินได้พ่นชาออกมา หลังจากนั้นเขาก็ได้หัวเราะ เฮ้อ นี่เป็นแผนการอันยิ่งใหญ่ของเจ้าสินะ บางทีเจ้าอาจจะสูญเสียความฉลาดไปแล้วก็ได้ หมิงซื่ออินได้ใช้ความคิด นี่คือสิ่งที่เจ้าอุตส่าห์เพียก นี่คือสิ่งที่เจ้าอุตส่าห์พากเพียรมาจากการจัดตั้งแหล่งข่าวทั่วโลกอย่างนั้นเหรอ เจ้าสามารถรวบรวมเหล่ายอดฝีมือมารวมกันในฐานะสำนักแห่งความมืด ถ้าสือวูหยาบอกว่านี่คือทั้งหมดที่ตัวเองต้องการจะทำจริง เจ้าก็คงไม่ใช่คนฉลาดอย่างที่เขาลือกันแล้วล่ะศิษย์น้อง ใช่ครับ แผนการของไอ้สือวูหยาต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน สือวูหยานั้นนะครับ คาดว่าหมิงซื่ออินสงสัยในตัวเขา ตัวเขาได้รินชาก่อนจะยื่นให้หมิงซื่ออินและพูดด้วยน้ำเสียงที่แปลกประหลาด ถ้าหากมันล้มเหลวไปทั้ง10ครั้งข้าก็จะทำมัน100ครั้ง แม้แต่เขื่อนอันใหญ่ยักษ์ยังสามารถพังทลายได้ด้วยรูรั่วเพียงแค่นิดเดียว ท่านจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าวันที่จินจิงซานนะวันหนึ่งวันใดที่มันมีรูรั่วจะไม่มาถึง ไม่มีใครรู้ได้หรอกนะ หมิงซื่ออินนะครับหัวเราะและพูดขึ้น ฮะ ข้าคิดว่าข้าเข้าใจแล้ว เจ้าคิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนของเจ้าสินะ เจ้าบอกว่าตัวเองกำลังช่วยจินจิงซาน แต่แท้ที่จริงแล้วมันก็แค่ข้ออ้างที่จะทำให้ตัวเองนั้นซ่อนตัวได้ก็แค่นั้น เฮ้อ ข้าน่ะไม่มีความทะเยอทะยานแบบนั้นหรอกนะ ศิษย์พี่ สือวูหยาได้ส่ายหัวของตัวเอง ถ้าเจ้าไม่ต้องการแล้วใครต้องการล่ะ หมิงซื่ออินพูดจบนะครับ จิตใจของเขาว่างเปล่า เขาได้เอนหลังพิง ท่านกำลังคิดว่าแผนการของข้านั้นเป็นวิธีการของพวกเด็กเล่นสินะ ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริง ศิษย์พี่มีวิธีการที่ดีกว่านี้งั้นเหรอ สือวูหยาถามขึ้น แม้ว่าหมิงซื่ออินจะพอมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับวิธีของสือวูหยานะครับ แต่ถึงแบบนั้นตัวเขาจะไปทำอะไรได้ ถ้าหากไม่ทำอะไรสักอย่างจินจิงซานนั้นคงถูกปิดล้อมในสักวันเข้าจริงๆ กุบกับกุบกับกุบกับ เสียงเท้าม้านะครับ บัดนี้เสียงกีบเท้าม้าได้ดังมากขึ้นเรื่อยๆ มันคงเป็นเสียงของทหารนะครับ ที่มาเพื่อระงับเหตุความวุ่นวายนั่นเอง เย่ฉีชิงนั้นได้มองออกไปนอกหน้าต่างก็เชื่อพูดขึ้น ท่านเจ้าสำนักได้เวลาออกเดินทางแล้ว โอเค สือวูหยามองไปที่หมิงซื่ออินก่อนจะพูดออกมา เป็นเรื่องที่ดี ที่ศิษย์พี่ใหญ่นั้นยังมีความทะเยอทะยานมากกว่าข้า อย่างน้อยจินจิงซานคงจะไม่ถูกโจมตีเหมือนกับเมื่อก่อนแน่ หลังจากนั้นนะครับ เย่ฉีชิงได้พยุงสือวูหยาก่อนจะกระโจนออกไปที่นอกหน้าต่าง หมิงซื่ออินเห็นแบบนั้นก็ยกถ้วยชาตัวเขาพยักหน้าก่อนจะบ่นพึมพำ เจ้าก็พูดมีเหตุผล หมิงซื่ออินได้นั่งดื่มชาต่อไปด้วยใจอันปลอดโปร่งเฮ้แต่เดี๋ยวนะ ยังไงการจับเจ้ามันก็ต้องทำต่อ ข้าถูกหลอกอีกแล้วงั้นเหรอ เฮ้มึงซื่ออินมึงอุตส่าห์ถูกยกยอนะครับผมอุตส่าห์บอกเสมอๆว่าหมิงซื่ออินคนดีคนเดิม นี่มันถูกไอ้สือวูหยาพูดคุยจนลืมตัวไปแล้วหรือว่ามึงมาจับปล่อยให้ สือวูหยาหนีไปได้ต่อหน้าต่อตาแบบนี้ น้อยแน่นี่ข้าถูกหลอกอีกแล้วงั้นเหรอหมิงซื่ออินได้รีบวิ่งออกไปที่นอกหน้าต่างนะครับแต่ในตอนนี้สือวูหยาก็ได้หายวับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จบไปนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้าแม่สือวูหยาเนี่ยมันเอาตัวรอดได้อีกแล้วก็มาดูว่าหมิงซื่ออินที่คว้าน้ำเหลวนะครับจะทำยังไงต่อไปตอนนี้เมืองก็เกิดความวุ่นวายเป็นอย่างมากเนื้อหาหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพระเอกจะต้องไปที่อาณาจักรบอกได้เลยว่าเขาจะต้องพบกับบางสิ่งบางอย่างเข้าและเป็น สุดยอดอาวุธในตำนานนะครับเราก็มารับชมกันได้ใน EP ถัดๆไป